ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พออยู่กันกลางร้านนะคะ มีรถเข้ามาอีกคันมานำเสนอ น่าใช้มากๆเพื่อนๆคะได้รถปีใหม่ CC แรง 1.8 นะคะ ด้วยสีเทาดำที่จะบอกว่าไม่ได้หากันง่ายๆ วันนี้จัดมาให้เพื่อนๆ 1 คันนะคะสำหรับ Honda HR-V 1.8 นะคะ คันนี้เป็นรุ่นย่อยตัว E ค่ะทุกคน เป็นรถปี 2021 สีเทาดำสวยๆนะคะ ล้อเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ ลายดอกไม้ใช่ไหม <laughs> กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้า projector daylight ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซิน iVTEC ค่ะ เป็นสีที่สวยมากๆทุกคน ได้ล้อเดิมศูนย์ยางคุณภาพดีๆ Dunlop นะคะ จัดไว้ให้ 1 ชุดเป็นยาง R17 ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ LED ด้วยค่ะ มือจับนะคะ ตกแต่งลาย Kevlar มาให้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็ได้ในส่วนของการที่จะช่วยให้กันรอยด้วยนะคะ กันสาด HRV ตรงรุ่นค่ะ และนี่คือมือจับคู่หลังนะคะ ที่จะบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ HRV นะคะ แต่มีความพิเศษตรงที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะติดลาย Kevlar แบบนี้มาให้เพื่อนๆด้วย ซึ่งจะดีมากๆ ช่วยทนุถนอมตัวรถได้มากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับรุ่นย่อย E นะคะ ไฟท้ายเขาก็จะไม่ใช่ไฟ LED นะ แต่ออปชันจะบอกว่านะคะก็ไล่ๆกันอยู่นะสำหรับตัวท็อปกับตัวรองท็อปนะคะสู้กันน่าดูเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีค่ะ กล้องหลังมีมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ HRV นะคะ พื้นที่ภายในห้องสัมภาระเป็นอย่างไรค่ะ นี่ค่ะสำหรับด้านในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระคือกว้างๆเลยค่ะ แผ่นรองยางมีให้นะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำน็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมให้เพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะ มีไฟส่องสว่างด้านใน เบาะพับราบได้ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ด้วยนะคะ และนี่คือ HRV 1.8e ปี 2021 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านในนะคะ นี่เลยนะคะ เชิญขึ้นรถได้เลยจ้า เบาะภายในนะคะได้ชุดเบาะหนังฉ่ำๆมีที่พักนะคะ ที่พักแขนให้ ที่วางแก้วให้นะคะ พื้นที่ภายในก็กว้างมากๆด้วยนะคะ และที่นั่งของคนขับเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะที่นั่งคนขับนะคะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันสวยๆแบบนี้เลย เพดานสะอาดสะอ้านมากๆ ภายในรถคือแอร์เย็นกลิ่นหอมแล้วนะคะ เพียงแค่สตาร์ทมานะคะ ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ HRV 1.8e รถปี 2021 นะคะ คันนี้เป็นรถนะคะที่จะบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสน ป้ายแดงอยู่ที่ 549,000 บาท วันนี้นะคะพิเศษให้เพื่อนๆที่ 549,000 บาท ประหยัดไป 400,000 เลยนะ เพียงแค่ไมล์นะคะเขาวิ่งไปประมาณ 130,000 เท่านั้นเองนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆนะคะ ไม่ติดเรื่องไมล์ คุณได้รถในราคาพิเศษ รถใหม่ด้วยค่ะ ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction ตกแต่งลาย Kevlar Paddle Shift Cruise Control มีให้ นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายปรับนะคะ เสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้ เรือนไมล์สวยๆ จอตรงกลางนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เพื่อนๆ ซึ่งอัปเกรดนะคะ ให้นะคะ ซึ่งเป็นจอที่แบบสวยมาก นี่ค่ะ กล้องมองหลังนะคะ reverse camera นะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาคมชัดแบบนี้เลย และดีไซน์นะคะ ช่องแอร์ของเขาเพื่อนๆดูสิ ปรับแรงลมลงหน่อยนะ นี่นะคะได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ สามารถปรับสัมผัสเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิก็ได้เลยจ้ะ อันนี้คือจอนะ touch screen ง่ายๆนะคะ เป็นแค่ปลายนิ้วสัมผัสด้วย ปุ่ม push start อยู่นี่ และนี่คือนะคะโซนเกียร์ตกแต่งลาย Kevlar เจ้าของเดิมคงจะชอบลาย Kevlar มากๆ ซึ่งได้ทั้งความทะนุถนอมตัวรถ และได้ทั้งความสวยงามด้วยค่ะ วันนี้นะคะจัดมาให้อีกหนึ่งคันสำหรับ HR-V 1.8E รถปี 2021 นะคะ พิเศษเพียง 549,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 9,828 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด เอาไปเลยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ และถ้าอยากได้ทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ